นี่คืออยากดนแล้วครับบริซื้อมากินจักเทื่อเนาะ ครับ มีโอกาสก็เลยลอง เป็ดพะโล้ ข้อเป็ดพะโล้ครับ กับข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วย น้ำจิ้มทั้งร้านครับ เป็ดพะโล้ ข้อเป็ดพะโล้ครับ กับข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วย น้ำจิ้มทั้งร้านครับ ขออนุญาต กินข้าวกันเด้อครับเด้อ โทษทีครับ ครับ สวัสดีครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้นะ ต้ม ยังก่อเขาเอิ้น มาครับ กินนำกัน ก็ให้น้ำซุปมาผมครับ ครับ ขออนุญาต กินข้าวกันเด้อครับเด้อ ที่ว่าเจ้าของซื้อมากินผู้เดียวเบิดเนาะครับเนาะดังนั้นก็ขอขอบคุณครับ ติดตามรับชมนะครับเนาะ ดังนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ กินเรื่องครับ ครับ ตะกล้องอื่นน้ำลายเหรอ นี่คืออยากดนแล้วครับบริซื้อมากินจักเทื่อเนาะ ครับ มีโอกาสก็เลยลอง มาครับ กินนำกัน ก็ให้น้ำซุปมาผมครับ ตะกล้องเพิ่นอยากนำนะครับจังไดก็ขอ กินในเบื้องทำนี่ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเขากินเบิดนี่ คือเขาว่าคือเก่าครับ ตะกล้องก็ อายอายกินอยู่ ครับ ขออนุญาต กินข้าวกันเด้อครับเด้อ ครับ ผักกะซ้ำนี่ครับ โอ้ยมันลืมซ่อนมาเนาะบัดนี้เนาะ ไม่ใช่ซ่อนฮะ นี่คืออยากดนแล้วครับบริซื้อมากินจักเกียเนาะ ครับ มีโอกาสก็เลยลอง นี่คืออยากดนแล้วครับบริซื้อมากินจักเกียเนาะ ครับ มีโอกาสก็เลยลอง นี่คืออยากดนแล้วครับบริซื้อมากินจักเกียเนาะ ครับ มีโอกาสก็เลยลอง เบิ่ง คือเป็นโตคนละบ่มีเงินครับ ขออยากเด้อครับเด้อ มาเด้อกินน้ำกัน โทษที่ครับ โทษที่ครับ ครับ ขออนุญาต กินข้าวกันเด้อครับเด้อ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ มาเด้อกินน้ำกัน ครับ ผักกะซ้ำนี่ครับ โอ้ยมันลืมซ่อนมาเนาะบัดนี้เนาะ ไม่ใช่ซ่อนฮะ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ มาเด้อกินน้ำกัน ขออนุญาตเด้อครับเด้อ มาเด้อกินนำกัน ตะกล้องกลืนน้ำลายอ่ะ มาเลยครับมาเลย กินข้าวนำกันครับ กินมาเลยครับ ที่ว่าเจ้าของซื้อมากินผู้เดียวเบิดเนาะครับเนาะดังนั้นก็ขอขอบคุณครับ ติดตามรับชมนะครับเนาะ ดังนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ มาเด้อกินนำกัน ตะกล้องกลืนน้ำลายอ่ะเป็ดพะโล้ ข้อเป็ดพะโล้ครับ กับข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วย น้ำจิ้มทั้งร้านครับ มาเลยครับมาเลย กินข้าวนำกันครับ โทษที่ครับ กินเบิดนี่ คือเขาว่าคือเก่าครับ ตากล้องก็ อายอายกินอยู่ ที่ว่าเจ้าของซื้อมากินผู้เดียวเบิดเนาะครับเนาะดังนั้นก็ขอขอบคุณครับ ติดตามรับชมนะครับเนาะ ดังนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ มาครับ กินนำกัน ก็ให้น้ำซุปมาผมครับ ครับ ขออนุญาต กินข้าวเด้อครับเด้อ โทษที่ครับ ปั่นเขาครับ ไปการอยู่ครับร้านเขาเจ้า ปั่นเขาครับ ตะกล้องกลืนน้ำลายอ่ะ ไปการอยู่ครับร้านเขาเจ้า ไปการอยู่ครับร้านเขาเจ้า